มาแล้วครับสำหรับราคา OPPO A หกสิบ สี่ จี นั่นเองนะครับ ซึ่งเครื่องนี้นะบางเฉียบนะครับ แล้วก็จอความสว่าง เก้าร้อยห้าสิบ nit กันเลยทีเดียวนะผมส่วนสเปคเพิ่มเติมจะมีอะไรบ้างก็ไปชมกันเลยครับผม เอาล่ะผมก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะผมก็ในวันนี้นะครับ ก็คือ OPPO ครับได้เปิดตัวแล้วครับ คือเป็นรุ่น A หกสิบ นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นซีรีส์ใหม่เลยก็ว่าได้นะผมนะ ซึ่งสเปครุ่นนี้นะผมนะ หน้าจออยู่ที่ หกจุดหกเจ็ด นิ้วนะครับ เป็นจอชนิด ไอ พี เอส แอล ซี ดี ความละเอียด เอช ดี Plus นะครับ ความสว่างสูงสุดอยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบ nit นะครับ อัตรา refresh rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ ส่วนเรื่องชิป ซี พี ยู นะเป็น Snapdragon หกแปดศูนย์ นะครับ ส่วน RAM ก็เป็น แอล พี ดี ดี อาร์ สี่ เอ็กซ์ นั่นเองนะครับ ความจุ แปด กิก ROM ก็เป็น ยู เอส เอส สองจุดสอง นะครับ ความจุก็มี หนึ่งร้อยยี่สิบแปด สองร้อยห้าสิบหก กิก ส่วนในเรื่องกล้องหลังนะผมนะ มีเลนส์หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซลรูรับแสง เอฟ หนึ่งจุดแปด นั่นเอง แล้วก็เลนส์ depth นะครับ สอง ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ เอฟ สองจุดสี่ นะครับ ส่วนในเรื่องกล้องหน้า แปด ล้านนะครับ แล้วก็ระบบเสียงก็เป็นลำโพงสเตอริโอนะครับ แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไฟ สี่สิบห้า วัตต์นะครับ ระบบการเชื่อมต่อนะครับ มีบลูทูธเวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ รองรับ เอ็น เอฟ ซี นะครับ ส่วนพอร์ตชาร์จนะเป็น ยู เอส บี Type C สองจุดศูนย์ แล้วก็มีรูแจ็ค สามจุดห้า มิลด้วยนะครับ แล้วก็มีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือด้านข้างตัวเครื่องด้วย แล้วก็รุ่นนี้นะมีความทนน้ำทนฝุ่น ไอ พี ห้าสิบสี่ นั่นเองนะครับ ระบบปฏิบัติการนะเป็น Color โอ เอส เวอร์ชันสิบสี่ บน Android สิบสี่ นั่นเองนะครับ แล้วก็น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบหก กรัมนั่นเองนะครับ โอเคครับสำหรับเรื่องราคานะผมตัว Ram แปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ราคาอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองนะผม ส่วน Ram แปด ROM สองร้อยห้าสิบหก กิกนะราคาอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองนะผมนะ โอเคครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็คงประมาณนี้แล้วกันนะผมนะสำหรับ OPPO A หกสิบ เวอร์ชัน สี่ จี นั่นเองนะผม โอเคครับก็บ๊ายบายครับผม